สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ มาพบกับครูดาวนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนา และวัฒนธรรมนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้วันนี้นะคะ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะ ในพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยนะคะ เราจะต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วเลยนะคะ วันนี้เราไปดูนะคะว่าเราจะเรียนในเรื่องอะไรนะคะ วันนี้เรื่องที่เราจะเรียนนะคะก็คือผลจากการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยนะคะ ว่าเมื่อเราปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีแล้วนะคะ จะมีผลอย่างไรต่อสังคมและประเทศบ้างนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ข้อที่1นะคะ สังคมและประเทศชาตินะคะ มีการพัฒนาไปอย่างมั่นคงนะคะ เมื่อสมาชิกทุกคนปฏิบัติตนตามบทบาทหน้าที่ของตนเองด้วยความรับผิดชอบ รู้จักเสียสละ ประโยชน์ส่วนตนเพื่อผลประโยชน์ส่วนรวมนะคะ รู้จักความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และมีน้ำใจต่อกัน โดยที่ยึดหลักศีลธรรมเป็นพื้นฐานในการปฏิบัติตนต่อกัน เช่น นักเรียนมีหน้าที่ที่ตั้งใจศึกษาหาความรู้ และฝึกฝนพัฒนาศักยภาพของตนอยู่เสมอนะคะ เพื่อที่จะนำไปใช้ในอนาคตเรานะคะ ได้นำความรู้และความสามารถไปประกอบอาชีพอย่างสุจริตนะคะ อันนี้ก็คือสังคมและประเทศชาติมีการพัฒนาอย่างมั่นคงนะคะ ต่อมาค่ะ สังคมมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็คือ ทุกคนมีความรับผิดชอบต่อตนเองและส่วนรวม รู้จักการปฏิบัติตนตามกฎระเบียบกติกาของสังคมนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูเกิดความรักและความสามัคคีกันในชุมชนนะคะ เมื่อสมาชิกทุกคนในชุมชนรู้จักเสียสละ ร่วมมือร่วมใจการทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อส่วนรวม เช่น การร่วมกันอนุรักษ์สภาพแวดล้อมในท้องถิ่นของตนเอง ไม่ให้มีการบุกรุกทำลายป่านะคะ การร่วมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ในวันสำคัญต่างๆ ก็อย่างเช่น การร่วมกันปลูกป่าในวันเข้าพรรษานั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ สมาชิกในสังคมอยู่อย่างสันตินะคะ ถ้าสมาชิกในสังคมอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะ ย่อมส่งผลให้มีสุขภาพจิตที่ดี เพราะเมื่อสมาชิกทุกคนนะคะ ปฏิบัติเป็นพลเมืองดีแล้วนะคะ โดยเราเริ่มตั้งแต่การเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว ของโรงเรียนและของชุมชนนะคะทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันของทุกคนไม่เกิดช่องว่างที่ทำให้เกิดการแตกแยกหรือการขัดแย้งหรือการไม่เข้าใจกันนะคะ ก็อย่างเช่นการที่ทำไมคะเราช่วยเหลือกันในชุมชนการร่วมกันทำความสะอาดชุมชนที่ตนเองอาศัยอยู่นะคะโดยที่เราไม่แบ่งเชื้อชาติศาสนาแบ่งสีและแบ่งกลุ่มนะคะ การปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีนะคะเป็นหน้าที่ของใครคะลูกของสมาชิกในสังคมไม่ว่าจะอยู่ในสังคมขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่นะคะเพราะการเป็นพลเมืองดีจะทำให้การอยู่ร่วมกันในสังคมเป็นไปอย่างสันติสุขและพัฒนาสังคมให้เจริญก้าวหน้าต่อไปโดยที่สมาชิกทุกคนนะคะจะต้องมีหลักหรือแนวทางในการปฏิบัติตนอย่างเหมาะสมนะคะ ในตัวนักเรียนเองนะคะก็ควรได้รับการพัฒนาตนเองให้เป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวของโรงเรียนของชุมชนนะคะและเราก็จะเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมและประเทศชาติด้วยนะคะอันนี้ก็คือการปฏิบัติตนนะคะเป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยนะคะต่อมาค่ะเรามาดูแนวทางการส่งเสริมให้ปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยนะคะ เราต้องปฏิบัติอย่างไรบ้างกิจกรรมที่เราสามารถที่จะส่งเสริมประชาธิปไตยของเรามีอะไรบ้างนะคะเรามาดูเลยค่ะ ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับกระบวนการประชาธิปไตย ก็คือการอ่านหนังสือการค้นคว้าหาความรู้การพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กับผู้อื่นนะคะต่อมาค่ะ การนำกระบวนการประชาธิปไตยมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันเรานะคะก็เพื่อ หนึ่งเลยรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะ แสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุผล ยอมรับเสียงส่วนมากและเคารพเสียงส่วนน้อย ต่อมาค่ะการเผยแผ่ความรู้ด้านประชาธิปไตยนะคะ ปฏิบัติตนให้ผู้อื่นเห็นเป็นตัวอย่าง ชักชวนผู้อื่นให้ปฏิบัติตาม จัดกิจกรรมที่ให้ความรู้ด้านประชาธิปไตย อันนี้ชักชวนผู้อื่นให้ปฏิบัติตามต้องปฏิบัติไปในทางที่ดีนะคะ ต่อมาค่ะ ติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการเมืองการปกครองนะคะสนใจติดตามข่าวสารทางด้านการเมืองอยู่เสมอ วิจารณญาณในการเลือกรับข้อมูลข่าวสารนะคะ อันนี้คือแนวทางที่เราสามารถที่จะส่งเสริมให้ปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยได้นะคะต่อมาค่ะการมีส่วนร่วมและการรับผิดชอบในกิจกรรมทางสังคมนะคะเราต้องรู้จักการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์นะคะ เสียสละเพื่อส่วนรวมนะคะ เข้าร่วมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์นะคะ ต่อมาค่ะ ร่วมมือกันป้องกันสาธารณภัยต่างๆ ร่วมมือกันทำนุบำรุงสาธารณสถานนะคะ ต่อมาค่ะ ร่วมมือกันอนุรักษ์และฟื้นฟูจารีตประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่นของเรานะคะ อันนี้ก็คือ การมีส่วนร่วมและการรับผิดชอบในกิจกรรมทางสังคมนะคะ ต่อมาค่ะ การดูแลรักษาสาธารณประโยชน์และสิ่งแวดล้อมของชุมชนและประเทศนะคะ อันนี้มีอยู่หลายข้อเลยนะคะ ที่เราต้องร่วมกันปฏิบัติ ไม่ใช่คนใดคนหนึ่งที่จะปฏิบัตินะคะหนึ่งเลยนะคะ ช่วยกันรักษาบำรุงถนนหนทางให้อยู่ในสภาพที่ดีนะคะ ป้องกันไม่ให้บุคคลใดทำร้ายสาธารณสถานที่ คุ้มครองและส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมให้คงอยู่ในสภาพดีนะคะ ป้องกันไม่ให้บุคคลใดทำให้สิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรม ส่งเสริมให้ ความร่วมมือในการใช้พลังงาน ดูแลรักษาทางน้ำสาธารณะ ดูแลรักษาอนุรักษ์โบราณสถานและโบราณวัตถุนะคะ สิ่งนี้นะคะเราต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ที่ดูแลรักษา สาธารณประโยชน์ของสังคมเราของประเทศเรานั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ สรุปนะคะที่เราเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่1มานะคะ มีทั้งหมด4เรื่องนะคะ เรื่องที่1ก็คือพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย เรื่องที่2ก็คือ สถานภาพบทบาทสิทธิและหน้าที่ในฐานะพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย เรื่องที่3ผลจากการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย เรื่องที่4แนวทางในการส่งเสริมให้ตนเป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยนะคะ ในเรื่องที่1ก็คือสังคมประชาธิปไตยเป็นสังคมที่ คนยอมรับและเชื่อมั่น นะคะในหลักการปกครองแบบประชาธิปไตยนะคะ ต่อมาค่ะ สถานภาพบทบาทสิทธิและหน้าที่ในฐานะพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยนะคะ ก็คือการปฏิบัติตนตามสถานภาพบทบาทสิทธิและเสรีภาพและหน้าที่นะคะ จะส่งผลดีต่อตนเองและครอบครัว นะคะ ต่อมาค่ะ ผลจากการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย การเป็นพลเมืองดีจะทำให้สังคมเป็นสุขนะคะ ช่วยกันพัฒนาสังคมให้เจริญก้าวหน้านะคะ ต่อมาค่ะ แนวทางการส่งเสริมให้ปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยนะคะ ก็คือการที่เราเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ตามกระบวนการประชาธิปไตยนะคะ จะช่วยให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะ อันนี้คือครูดาวสรุปสาระสำคัญของแต่ละหน่วยมาให้นักเรียนแล้วนะคะ ว่า 4 หน่วยนี้มีความสำคัญอย่างไรนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูดาวจะให้นักเรียนสรุปสาระสำคัญทั้ง 4 หัวข้อนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะครูดาวฝากไว้แค่นี้นะคะ แล้วคราวครั้งหน้านะคะ เราจะมาพบกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ